สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ พามาชมครับ อันนี้ต้นเพาะเมล็ดก้านแดงนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่วะ 3 เดือน เลี้ยงได้แค่นี้เลยครับ ประมาณ 35-40 เซน เอามาเลี้ยงไว้หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวโชว์เลย <laughs> นี่ครับ ลงกระถางไว้แบบนี้เลยครับ แต่น้ำขังแบบนี้กลัวเหมือนกัน กลัวรากจะเน่าเนาะ ต้นยังไม่โต เดี๋ยวจะหาวิธีเอาให้น้ำมันไหลออกก่อน รูข้างล่างมันน่าจะตัน สวยๆเลย ก้านแดงครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนี้นะครับ สองต้นนี้ว่าจะสวยหรือไม่ สวัสดีครับ